สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Awakening Guidance จากช่อง Awakening Era ภายใต้แบรนด์บ้านอิ่มสุภกะ บ้านแห่งกัลยาณมิตรที่นำความดีงามมาให้คุณจนอิ่มใจค่ะ คลิปนี้เป็น Collective คลิปนะคะ ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าอะไรคือเสน่ห์ในตัวเรานะคะ ซึ่งบางทีเราก็อาจจะไม่รู้ตัวใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเรามีเสน่ห์ตรงไหนยังไงบ้างนะคะ มันอาจจะช่วยให้เราได้ดึงออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์ในทางที่ดีได้มากขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ตังกวาใช้สำรับที่ค่อนข้างจะมีความแบบว่าบิวนิดนึง เดี๋ยวมาดูกันนะ ตังกวาอาจจะต้องใช้มือเซ็นเซอร์นิดนึงนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ภาพนี้ก็ยังโอเคอยู่นะ ไม่ว่าวิวมาก อันนี้นะคะ เดี๋ยวตังกวาขอเปิดไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ เหมือนกับ เอาตามพลังงานหน้าไพ่แล้วก็ความรู้สึกที่ขึ้นมาก่อนนะ ว้าว คือคุณเป็นคนที่ มีพลังแห่งการดึงดูดอะค่ะ มีพลังแห่งการดึงดูด จริงๆ ตังกวารู้สึกว่าไม่ได้เกี่ยวกับแค่เป็นเพศตรงข้ามอย่างเดียวนะ อาจจะ หมายถึงว่าพลังแห่งการดึงดูด ผู้คนที่เข้ามาอยากจะรู้จักคุณอะไรอย่างเงี้ย คือ แม้แต่เพศเดียวกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็น LGBTQ+ นะคะ คือเหมือนกับคุณให้ความสบายใจ ให้ความเป็นกันเอง ให้ความเป็นมิตรอ่ะ คนก็เลยอยากเข้าหาค่ะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วคุณอ่ะบริหารเสน่ห์เก่งอ่ะ <laughs> คุณบริหารเสน่ห์เก่งอ่ะ เหมือนกับผู้หญิงคนนี้รู้จักจะแบบทิ้งผ้าเช็ดหน้า แล้วก็นึกถึงเพลงแบบว่าของโบจอยนะคะ สมัยก่อนอะช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้า <laughs> ประมาณนั้นเลย แล้วก็ พอมาใบนี้ใช่ไหมคะ ที่แบบว่าขอดูเพิ่มก่อนนะคะ คุณอะมีเสน่ห์ดึงดูดสำหรับเพศตรงข้ามด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คือแบบว่า คือคนเขาจะอยากเข้าหาอยากจะแบบดันด้นมาแบบว่าเป็นเจ้าของ <laughs> ครอบครองตัวคุณอะไรแบบประมาณนั้นเลยอะค่ะ โอเค อันนี้ต้องปิดเซ็นเซอร์นิดนึง แล้วก็มีคนส่องคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่เห็นไหม มีคนแอบมองนะ แล้วก็ไม่ว่าคุณบางคนอาจจะมีคู่แล้วนะคะ ต่อให้คุณอยู่กับคู่ของคุณนะก็จะมีคนแบบว่าแอบส่อง แอบมองคุณ อาจจะมาทางสื่อโซเชียลก็ได้นะ แล้วก็เป็น อุ๊ย <laughs> ปิดไม่มิด ก็เป็นไพ่ที่เตือนเหมือนกันนะว่า อาจจะต้อง ระวังเหมือนกันค่ะว่าบางทีคือ เสน่ห์ของเราเนี่ยบางทีอาจจะมีคนนำไปใช้ในทางที่ผิดที่ไม่ดีอะไรแบบนี้เนาะ แต่แตงกวารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนฉลาดนะ คุณเป็นคนฉลาด คุณน่ะ อันนี้เป็นภาพผู้หญิงที่เหมือนนอนเปลือยนะคะ เป็นคนที่แบบมีความสดใส น่ารัก ร่าเริง เป็นคนที่แบบเปิดเผยอ่ะ อย่างน้อยอ่ะ ในเนื้อในของคุณนะคะ คุณจะเป็นคนที่รู้จักตัวเองดีมากๆอะนะคะ แล้วคุณไปที่ไหนก็แล้วแต่อะ คุณจะสร้างความ สดชื่น เหมือนกับดอกไม้ที่แบบเบ่งบานอะไรประมาณนั้นน่ะ ซึ่ง แตงกวามองว่า เดี๋ยวมาดูกันต่อนะ ว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกอยากจะเตือนเราอีกไหม ใช่ แล้วก็มีอันนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอก มันจะอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ อาจจะคือเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงว่าอาจจะมีใครบางคนน่ะ ที่เขาพยายามจะแบบ เก็บกดความรู้สึก เก็บกั้นความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ เพราะว่าเขาอะจริงๆเขาหลงเสน่ห์คุณ แต่ว่าเขาต้องพยายามเก็บกดความรู้สึกไว้ เพราะฉะนั้นอย่างที่แตงกวาบอกว่าแตงกวารู้สึกว่าจริงๆอะคุณเป็นคนฉลาด คือรู้จักบริหารเสน่ห์ แต่ว่า โอเค มันอาจจะมีบางคนน่ะที่แบบคิดลึกซึ้งอะไรกับคุณน่ะ แต่ว่า เขาก็ทำอะไรไม่ได้หรอก เขารู้ว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีขอบเขตชัดเจน เพราะฉะนั้นน่ะเขาก็ต้องไปจัดการตัวเอง ไปเก็บกดความรู้สึกของเขาเอง ไปบริหารอารมณ์ความรู้สึกของเขาเอง ส่วนคุณน่ะ คุณก็สวยๆไป คุณก็แบบว่า <laughs> มีความสุขอยู่ในทุ่งดอกไม้ของคุณน่ะ นึกออกไหม อ่ะ อันนี้นะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความรู้สึกนุ่มนวลอ่อนโยนด้วยเช่นเดียวกันนะ คือคุณน่ะจะเป็นคนที่ให้ความรู้สึกของเสน่ห์ของคุณน่ะ มันจะเป็นเสน่ห์ที่ มันในบางครั้งเองมันก็ไม่ได้หวือหวา มันจะเป็นความแบบหวานหวานแบบลึกซึ้งแบบนุ่มนวลอ่อนโยน อะไรประมาณนั้นนะคะ ให้ความรู้สึกแบบหวานชื่นอะสดชื่นอะไรประมาณนั้น อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนสำรับนะคะ ดูต่อกันอีกนิดนึงเนาะ เสน่ห์ของคุณน่ะแตงกวามองว่าเป็นเสน่ห์นอกจากทางการบริหารเสน่ห์ รูปร่างหน้าตาการแต่งกาย ความมีสติปัญญาของคุณที่แบบขอบเขตชัดเจนอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ที่คุณจะเป็นคนที่ทำให้คนอื่นน่ะต้องมาเคารพคุณน่ะ นอกจากนี้คุณยังเป็นคนที่มีพลังอำนาจสูงในตัวเอง หรือแม้แต่บางคนบางกรณีก็สามารถติดต่อเชื่อมโยงกับ higher self ได้ คุณมีความ ไปทางสายจิตวิญญาณเหมือนกันนะ ดังนั้นเนี่ย อันเนี้ยเป็นเสน่ห์ของคุณ เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่สนใจหรือว่าเข้าถึงเรื่องพวกนี้อะไรแบบเนี้ย คุณน่ะเป็นคนที่มีปัญญามากๆ อันเนี้ยไม่ต้องห่วงเลย เห็นไหมคะ ตาที่3เปิด เพราะฉะนั้นน่ะ คนที่จะเข้ามาหาคุณต่อให้เขาหลงเสน่ห์คุณแล้วแบบไม่ได้อยู่ในเป็นคนวงในอ่ะ เขาก็รู้ว่าเขาอ่ะ ต้องให้ความเคารพนะ คุณน่ะไม่ได้แบบว่าเข้า เหมือนเป็นคนที่ friendly กันเอง แต่ว่าก็ไม่ได้เข้าหาง่ายขนาดนั้น อันนี้ไพ่บ่งบอกถึง soulmates นะคะ คุณมีคู่เนื้อคู่นะคะ และอาจจะมีหลายคนนะ คือ soulmates มันมีได้หลายคนนะคะ เป็น คู่ในอดีตชาติที่บางทีมาในรูปแบบของครอบครัวเพื่อน แม้แต่เพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนรู้จักอะไรแบบนี้ก็ได้นะ หรือคู่รักหลายๆคนอาจจะเคยมีความสัมพันธ์มาหลายครั้งหลายหนแล้วนะคะ ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ เพราะฉะนั้นคือความมีเสน่ห์ของคุณมันก็เลยดึงดูดให้คุณนะได้พบคู่เนื้อคู่มาหลายคนแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเข้ามาแบบแล้วก็อาจจะจบวาระกันไป แต่จริงๆแล้วมันจะมีอยู่หนึ่งคนนะคะ ที่ เป็นเจ้าของหัวใจตัวจริงอะไรประมาณนี้ มันจะมีรูปตรงหัวใจตรงกลางเห็นไหมคะ แล้วก็จะเป็นรูปแบบเหมือนแม่กุญแจ แล้วก็จะมีกุญแจ นะคะ คล้ายๆว่าเตรียมใกล้เข้ามาแล้วนะ จะมาไขกุญแจแล้วก็จะได้พบกันอะไรประมาณนี้ เห็นไหม Time to go ค่ะ เป็นเวลาที่ต้องออกเดินทางต่อแล้ว มีแนวโน้มว่าคุณทั้งคู่ใกล้จะได้มาพบกัน ใกล้จะได้มาพบกันมากๆแล้วนะคะ กับคู่เนื้อคู่ตัวจริงของคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีนะ เพราะฉะนั้น แตงกวาว่าเป็นสัญญาณที่ดีของการที่รู้จักจะบริหารเสน่ห์ เพราะว่าการที่คุณจะพบคู่ของคุณได้ คุณต้องรู้จักบริหารเสน่ห์แล้วใช้กฎแรงดึงดูดได้นะ อ่ะ อันนี้เป็นไพ่ยืนยันนะคะ New Life ชีวิตใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะ คุณดูผู้หญิงคนนี้นะแบบ Free Spirit มากเลย ภาพของคุณนะคะ จะบ่งบอกถึงความเป็น Free Spirit อยู่แทบตลอดเวลา นะคะ ดังนั้น รู้จักวิธีในการบริหารเสน่ห์ แต่ถ้าจากหน้าไพ่และพลังงานที่เกิดขึ้นมา แตงกวามองว่า คุณน่ะค่อนข้างสมดุลได้ดีนะคะ ขอบเขตชัดเจนนะคะ บริหารเสน่ห์เป็นนะคะ สมดุลแล้วก็ดูแลตัวเองได้ดี มีอะไรบางอย่างที่คุณจำเป็นจะต้องพิจารณาใหม่อีกครั้ง อาจเป็นได้นะ ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่ อาจจะมีหลายคนเข้ามา แล้วคุณก็อาจจะต้อง ได้เลือกนะคะ หรือแม้แต่อาจจะเป็นพลังงานของคนเก่าๆเข้ามา ให้คุณได้ ลองพิจารณาเขาใหม่อีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกันเนาะ อ่ะความรักโรแมนติกกำลังจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะอ่ะโอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้แตงกวาขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจบำบัด coaching นะคะ ดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้ที่แอดบ้านอิ่มสุภกะนะคะ ลงไว้ให้แล้วสำหรับวันนี้ไปก่อนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยด้วยความสุภาพและเป็นพลังบวกด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย